หยุดนะหยุดนี่คือการปล้นเอาตังค์มาเร็วเร็ว ยี่สิบบาท
ตัวใหม่ล่าสุด เสียงใส ใส สนใจลองฟังดูไหมครับพี่
โอเค
Che farò senza Euridice? Dove andrò senza il mio ben? Che
เอาอันนี้แหละ
หวัง เอาชุดใหม่พี่ไปเลย
เรียบร้อยแล้วครับพี่
ไหนๆก็มาปล้นร้านผมแล้ว ขอเชิญพี่ช่วยถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยได้ไหมครับ
กล้องอยู่ไหนอะ
ทางนี้ครับ
ติดกล้อง Fujiko วันนี้ คุ้มครองโจรกรรมสูงสุด สามแสน บาท ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง Fujiko เป็นหนึ่งเรื่องกล้องวงจรปิด